สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พอเบ้ากำครับในส่องกระแตน้อย Channel ครับมื้อนี้ บ่าวกำมาแพ็คคู่ครับมื้อนี้ มาพามากินตำปลาหมึกครับมื้อนี้หมึกกระดองบ่
ตำหมึกกระดอง
ตำหมึกกระดองครับมื้อนี้มาครับ มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ตัวลมหนาวคือเก่าครับ ลุยเลยได้อข่อยหั่น
ได้ผักคะน้าลวกมานำพี่น้อง ผักคะน้า กับผักอีหยังเขาเอิ้นผักกาดกวางตุ้ง
เอาเลยได้นี่
เอาเลย ผักคะน้าเอาแบบลวก
นี่ครับบางมะละข้างนี้
กระแตน้อยว่าเอาแบบบ่เผ็ดแฮง สีแดงย้อนหยัง ใส่บักเขือหลายๆค่ะ ก็สิว่าแดงคือกัน <laughs> ใส่ตำคนละครกค่ะ ใส่พริกบ่หลายเท่าของเพิ่น เอามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เป็นจั่งใดเจ้า คำแรกไปแล้วบ่
เว้ย ต้องสองคำแล้ว <laughs> โตลมหนาวคือเก่าครับมื้อนี้ นะครับ ปลาหมึก ลม
ลมพัด ลมพัด ใส่กับคะน้าลวก กรอบหวาน โอ๊ย เอาผักวางเต็งก่อนพี่น้อง ลมแฮง มาสิซดน้ำซิมันก็
นึกว่าสิซด ตัวละ
ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ
ตัวละคำพอดี
ได้บ่ตัวละคำ กระแตน้อยใส่มือแล้ว
นี่นะคุณผู้ชม
แซ่บ
ลมพัดผมบ่
คะน้าลวกนี่กรอบหวานพี่น้อง
เป็นมันหวานเลยเนาะ ลองใส่
ส้มผัก ชวนน้ำมันก่อน เห็นว่ากระแตน้อยกินเผ็ดได้ละบ่ กินเผ็ดก็ส่ำหนึ่งค่ะ บ่ได้เผ็ดแรง
กรดไหลย้อนก็บ่ได้หายขาดครับ อยู่ในน้ำยาหมอครับ
เอาผักกาดกวางตุ้งมาก่อน <laughs> ใส่แต่คะน้าหลาย ลำมันกรอบๆหวานๆอยู่ตลอด
ผักกาดกรอบก็แซ่บอยู่ครับ
มื้อนี้ลงทะเล
ออกเปรี้ยวๆบ่เจ้า
แซ่บ โอ้ โอ้ เหี่ยมือ เหี่ยมือ
มันต้องได้ซดน้ำครับลองคอครับ หยังเหี่ยเนาะ
นะ
โอ้ลม คำหนึ่งเลยบ่เนาะตัวนี้ เอาหนวดหมึกก่อนครับเอาเบิดโตบ่ได้ครับ
น้ำ กินผักกาดกรอบ เอาผักกาดกรอบนำก่อน
มาลองตัวนี้บ่ ลองตัวนี้ออกขมหน่อยๆเด้
ขนาดนี้มันจั่งหวาน
แม่นอยู่
มันสิใส่เบิดโตบ่ได้ดอกพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่
มันตัวใหญ่ แต่น้อยใส่มือนี่ล่ะ
ตัวนี้พอดีนี่ พอดีคำ ตำคือตำบักหุ่งนี่ล่ะครับเนาะแม่นบ่ มันสิแตกต่างในแต่ใส่น้ำกระเทียมล่ะครับ
ลองสดบ่นี่
ฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่ ขอใส่มือนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้
คือจั่งหลอกอยู่
หืม
<laughs> เนี่ยแก แล้วแต่มุมบ่โตบ่ได้พี่น้อง
นี่ร่วมกันครับ เอาหนวดออกแล้วครับ คำโปนมั้งครับ
มานั่งเอาบรรยากาศอยู่ข้างนอก ก็ยังลมคือเก่าค่ะ โอ้โอ้โอ้ลมลมลมฮักกะเว้า
โอ้ยโอ้ย
ขออย่าลมแห้งค่ะพี่น้อง <laughs> มันจะพัดมาแห้งเป็นบางเทื่อ
สดจวดจัดเลยครับ เอาอยู่ก่อนครับ ไปเดี๋ยวคำปวมครับ อย่าใส่มือครับ ปวมบ่ได้ครับ โอ้ยนี่ผัก ผักเงี้ยมือครับ
โอ้ ตอนบักนาว ว่าสิใส่คำเดียวก็บ่ได้อีก <laughs> ตัวใหญ่
จำก่อน
คำนี้สุดก็ เดี๋ยวสดนี่เข้มข้น
เดี๋ยวสดแล้วมันจะลองข้อนะครับ <coughs> ลองข้อนัวกว่ากันครับ โอ้จวดจัดนะครับมื้อนี้ ตำปลาหมึก บ่าวกำก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่มาติดตามรับชมบ่าวกำให้คำแนะนำบ่าวกำนะครับเนาะ
ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ